ไรกำลังจะเกิดกับคุณดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามานะคะ Energy เนี้ยจะมีเกณฑ์การได้รับผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่าจะมีคนเข้ามาเปย์นะคะ สายเปย์เข้ามาแล้วค่ะ พลังงานนี้มีเกณฑ์การวางแผนท่องเที่ยวเดินทางหรือตัวของคุณนั้นเนี่ยนะคะ มีโอกาสในการที่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิม พลังงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ คุณที่เหนื่อยมานานหรือว่ากำลังรอผลอะไรอยู่นั้นเนี่ยจะได้รับทางออกและคำตอบที่คุณจะพึงพอใจ พลังงานนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยจะทำให้คุณนั้นเนี่ยนะคะ ได้ก้าวข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่ง อุปสรรคและปัญหานั้นเนี่ยจะถูกคลี่คลาย ถึงแม้เรื่องราวหนักๆเลวร้ายเข้ามาในตอนนี้ต้องบอกเลยว่า คุณกำลังจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และในตอนนี้แหละมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือมีคนคอยหนุนนำคุณกำลังจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเพื่อประสบความสำเร็จค่ะ